ได้นะครับจากมาตรา สี่สิบเอ็ด ไปถึง หนึ่งร้อยสิบ เนี่ย มีแก้เพียงสามแห่ง ซึ่งเป็นประเด็นเพียงเล็กน้อย ในขณะที่อภิปรายรอบแรกเนี่ย มีให้แก้ไขแทบว่าพรุนไปหมดเหมือนกับ สี่สิบ แรก นะ จาก สี่สิบเอ็ด ไปแล้วก็มีเติมเข้ามาอีก ยี่สิบ มาตราแล้วก็ที่รัฐบาล ที่เพิ่มเข้ามานั้นก็ไม่มีการแก้ไข นะครับจาก สี่สิบเอ็ด ไปแล้วก็เพิ่มเข้ามา ยี่สิบ มาตรา รวมเบ็ดเสร็จจนถึงตอนนี้ก็คือส่งเข้า ที่ประชุมร่วมเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มาตราจาก หนึ่งร้อยสิบ มาตรานะครับแต่ว่า สี่สิบ แรกได้แก้แก้ไข สามสิบ ตัดออก สาม นะครับแล้วก็เพิ่มเข้า หนึ่ง นี่ สี่สิบ แรกแต่ว่าจาก สี่สิบเอ็ด มาหาถ้าพูดถึงตัวเลขเรียงเลยก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยมีแก้ไขเพียงเล็กน้อยแค่สามมาตรา อันนี้เราก็ ฝ่ายกรรมาธิการเสียงข้างน้อยอย่างพวกผมนะครับก็เป็นกรรมาธิการเสียงข้างน้อย ใน สี่สิบ แรกก็อาจจะอยู่ในข้างน้อยบ้างข้างมากบ้างตามความคิดเห็นตามเหตุตามผลนะครับแต่พอจาก สี่สิบเอ็ด มาเนี่ยเราเห็นว่า กรรมาธิการนี้ลงมติคงร่างเดิมแทบทั้งสิ้น นะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยก็ก็ยอมรับในเสียงข้างมากแล้วเราก็สงวนความเห็นไว้นะครับตามหลักเหตุผลตามหลักวิชา ทั้งวิชาการทั้งวิชาชีพนะครับอันนี้ก็สงวนความเห็นไว้ นะคราวนี้ ก็มีการนำเข้า ที่ประชุมร่วมนะครับวันที่ สิบ สิบเอ็ด ที่ผ่านมา เราก็จะเห็นว่ามีการพิจารณาจากชื่อเรื่องจนมาถึงมาตราแปดแล้วก็กำลังจะลงมติมาตราแปดทับหนึ่งที่มีการเพิ่มเข้ามาโดยสมาชิกสภาผู้แทนท่านหนึ่งที่ สงวนคำแปรยติไว้นะครับแต่ว่ายังลงมติไม่ได้ เห็นว่าลงมติมาแปดมาตรานั้น ที่ประชุมร่วมก็เสียงส่วนใหญ่เป็น คงตามร่างของกรรมาธิการเสียงข้างมาก นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าสี่สิบแรกนี้เราก็ยัง ยังพอ สบายใจอยู่นะครับยังพอสบายใจมีหลายส่วน ที่ พวกเราอาจจะพอใจแล้ว มีหลายส่วนที่พวกเรากังวลกรรมการที่กรรมาธิการเสียงข้างน้อยก็มีการสงวนความเห็นเหมือนกันนะครับสี่สิบแรกเนี่ยก็สงวนความเห็นตรงไหนที่เป็นกังวลที่เป็นห่วงก็ ก็สงวนความเห็นแต่ว่าดูแล้วแนวโน้มทิศทางของ ที่ประชุมร่วมซึ่ง สมาชิกส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสมาชิกวุฒิสภานะครับสองร้อยห้าสิบท่าน แล้วก็ สมาชิกสภาผู้แทนฝ่ายรัฐบาลเนี่ย เกินกว่าครึ่งอยู่มากนะครับอันนี้ก็ ก็แนวโน้มก็จะเป็นอย่างนั้นอย่างไรก็ตามนะครับ วันนี้ที่ผมมาวันนี้ ก็เพื่ออำนวยความสะดวก เราเรียนว่าผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาที่พยายามเรียกตัวเองว่าเป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทยเนี่ย ก็จะต้องรับฟังเสียงทุกฝ่าย นะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสนับสนุนหรือฝ่ายคัดค้านก็ตาม นะในส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็ไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมดกับของท่านรักชัยก็ยังมีอะไรที่จะอธิบายโต้แย้งกันได้หรือของท่านธนชนแต่ว่าในระบอบประชาธิปไตยของเราที่จะทำให้การปฏิรูปการศึกษาเนี่ยมันก็ต้องฟังเป็นเหตุเป็นผล แล้วก็ไม่มีความขัดแย้งจึงจะส่งผลต่อ ประกาศใช้แล้วก็จะไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่พรรคก้าวไกลวันนี้มีจุดยืนชัดเจนนะครับว่า ร่างพระราชบัญญัตินี้หากแก้ไขตามคำสงวนความเห็นของกรรมาธิการเสียงข้างน้อย เราก็จะสนับสนุนร่างนี้นะครับแต่ว่า องค์กรครูคงต้องสนับสนุนเราอยู่นะ ถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ <laughs> แต่ว่าถ้าสนับสนุนโดยไม่แก้ไขเลยนี่ ถึงจะบอยคอตใช่ไหม อันนี้ให้มันชัดนะครับให้มันชัดเจนเพราะว่าอันนี้คือจุดยืนของก้าวไกลว่า เรา อภิปรายกันมากแล้วว่าต้องแก้ไขอย่างนี้แต่ว่าที่ประชุมกรรมาธิการเสียงข้างมากเนี่ยให้คงร่างเดิมจาก สี่สิบเอ็ด มาโดยเฉพาะ สี่สิบเอ็ด ที่เป็นปัญหามากในความไม่ชัดเจนนะครับเป็นปัญหามากในการเปลี่ยนแปลง นะสิ่งที่มีอยู่แล้วก็เปลี่ยนแปลง เช่นว่าวันนี้ ครูข้าราชการครู ผู้บริหารโรงเรียนรองผู้บริหาร ผู้บริหาร